สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาวดีแก้วมณี ชื่อเล่นชื่อจูนค่ะ จูนจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยนเรศวร และเชื่อพระเจ้าตั้งแต่ปีที่ 1 ปัจจุบันจูนทำงานในบริษัทซีคอนโฮม เป็นบริษัทรับสร้างบ้าน วันนี้จูนอยากจะมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับการอวยพระพรสำหรับหน้าที่การงานที่พระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ ก่อนที่จูนจะทำงานบริษัทซีคอนโฮม จูนได้ทำงานบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งต้องออกจากงานกระทันหัน จูนและพี่น้องในกลุ่มแคร์ร่วมกันอธิษฐานเพื่องานใหม่ของจูน ถึงแม้ว่าจูนต้องออกจากงาน แต่จูนก็พบว่ามีสันติสุขในใจเสมอ ดังมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 7 ถึง 8 ได้กล่าวไว้ว่าจงขอและจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะและเราจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้แก่เขา จูนมั่นใจในการทรงนำของพระเจ้าเสมอ และในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ได้มีผู้เผยวจนะจากต่างประเทศ ได้เผยวจนะอย่างเจาะจงกับจูนว่าสิ่งที่รอคอยพระเจ้าจะทรงตอบ และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ทำให้จูนมั่นใจมากขึ้นว่างานครั้งนี้จะเป็นการอวยพระพรจากพระเจ้า หลังจากนั้น 1 สัปดาห์บริษัทซีคอนโฮมได้เรียกตัวจูนเข้าทำงานในตำแหน่งพนักงานประมาณการดำเนินงานเกี่ยวกับการถอดราคาแบบบ้านของลูกค้าประเมินราคาก่อนทำสัญญาและหลังสัญญา ตลอดเวลาที่จูนได้ทำงานบริษัทนี้ จูนตั้งใจทำงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ รวมทั้งสำแดงชีวิตคริสเตียนในที่ทำงาน สิ่งที่จูนตั้งใจทำนั้นไม่ใช่เพื่อตัวของจูนเอง แต่เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า จูนเห็นการอวยพรจากพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการปรับเงินเดือน โบนัส รางวัลพิเศษ รวมถึงการที่หัวหน้างานไว้วางใจ และผู้อำนวยการสายงานไว้วางใจด้วย จนมาปัจจุบันจูนตัดสินใจในการที่จะรับใช้พระเจ้ามากขึ้น ดูแลกลุ่มน้องในกลุ่ม เป็นพี่เลี้ยง รวมทั้ง ลงลึกในพระเจ้าที่จะศึกษาพระคัมภีร์เป็นการส่วนตัว และร่วมสัมมนาต่างๆของคริสตจักร ก็เห็นการอวยพรจากพระเจ้าในหน้าที่การงานมากขึ้น ต้นปีที่ผ่านมาทางผู้บริหารได้ปรับตำแหน่งให้จูนขึ้น เป็นพนักงานประมาณการอาวุโส ดูแลด้านหลังสัญญาลูกค้า จูนเชื่อว่าเมื่อเราทำส่วนของตัวเองอย่างเต็มที่และร่วมมือกับพระเจ้าแล้ว พระเจ้าจะทรงยกชูเราให้เป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง และสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง สุดท้ายนี้จูนอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องคริสเตียนและแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมเยียนเรา ในข้อพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อ 1 ข้อถึง 2 กล่าวไว้ว่า หากท่านเชื่อฟังพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอย่างครบถ้วน และหมั่นปฏิบัติตามพระบัญญัติทั้งปวง ซึ่งข้าพเจ้าแจ้งท่านในวันนี้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเชิดชูท่านเหนือประชาชาติทั้งปวงในโลก พรทั้งหมดนี้จะมาถึงท่านและดำเนินอยู่กับท่าน หากท่านเชื่อฟังพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นจริงในชีวิตของจูน และจูนเชื่อว่าจะเป็นจริงในชีวิตของพี่น้องทั้งหลายด้วย หากท่านเปิดใจต้อนรับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ
The stars will light the sky for you, and always God be praised.